คุณผู้ชมฮะแขกรับเชิญของเราในช่วงนี้มากันสามท่านนะฮะทั้งสามท่านเป็นคนที่ใจดีใจบุญแล้วก็ต้องการทำเพื่อไปช่วยเหลือเด็กนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลแล้วก็พระสงฆ์ด้วยนะฮะมาจากชมรมพุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด นะฮะต้อนรับทั้งสามท่านนะฮะดรวิทย์พี่สมปองแล้วก็พี่แมนณัชชานนท์นะครับสวัสดีครับทั้ง
ครับสวัสดี
ครับ
สามท่านครับ
ค่
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ สวัสดีครับ
ทั้งสามท่านเอาจริงๆได้ยินประวัติมาบอกว่าเคยบวชเรียนกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ทั้งสามท่านเลย
ทั้งสาม
ครับผม
ใช่ฮะ
ท่านเนี่ย
อืม
แล้วก็ยังมีพรรคพวกที่ที่ตอนนั้นบวชเรียนกันก็มียังไม่สึกก็เยอะ
ยังไม่สึกก็เยอะสึกมาแล้วก็เยอะ
เยอะครับ
ของพี่นี่ก็คือตัดสินใจสึกออกมา
สึกออกมาฮะ
จะไปบวชอีกไหมฮะ
ก็ถึงเวลานี้แล้วเนี่ยมันก็คงจะไม่แล้วล่ะครับ เพราะว่ามีหน้าที่การงานของแต่ละท่านไปแล้ว
โอ
ครับผม
ครับผม
เคมีลูกเมียที่ต้องดูแล
อ่าสำคัญสำคัญครับ
ครับ
สำคัญต้องอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ลูกเมียดูอยู่วันนี้
ฮะ ลูกโอ้ยครับ
แต่แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ฮะคือต่อให้สึกออกมาแล้ว
อือหือ
เราก็รู้แหละว่าคนที่อยู่ในผ้าผ้าเหลืองนะฮะหรือว่าคนที่ลำบากอยู่ขาดแคลนทุนทรัพย์เนี่ยก็เลยเป็นที่มาที่มารวมตัวกันมามาช่วย
ใช่ครับ ใช่
ใช่ครับ
เหลือกันดีกว่าในฐานะที่เราเป็นฆราวาสด้วย
ถูกต้องครับ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะที่มาที่ไปยังไงฮะ
ที่จริงพวกเราเนี่ยเป็นผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาอยู่แล้วเป็นปกติเลยตั้งแต่เด็กนะฮะก็ได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาทางพระบวชเณรมาเรียนกัน
หมายหมายถึงพี่ๆเองเนี่ย
ทั้งหมด
ใช่ครับ
ใช่ถูกต้องครับ
เลยฮะ
อ๋อขาดแคลนโอกาสทางการศึกษา
อ่าฮะใช่
แน่นอนครับ
หมายถึงอยู่บ้านนอกหรือยังไงฮะ
อยู่บ้านนอกครับเป็นเด็กต่างจังหวัดทั้งหมดเลย
เป็นเด็กต่างจังหวัด
อ๋อโอเค
อืม
ครับผม
ครับผม
เราก็ได้พอบวชเรียนเสร็จเนี่ยก็พยายามบวชเรียนแล้วก็เรียนในสำนักต่างจังหวัดแล้วมันก็มันไม่ได้ถึงที่ก็เลยขวนขวายเข้ามาในกรุงเทพ
ครับผม
มาเรียนต่อในกรุงเทพจนจบปริญญาตรีกันผ่านมจร
อ๋อเรียนเรียนแบบ
มหาจุฬา
อ่า
เรียนเป็นพระมา
เป็นพระ
นี่คือพ
ตลอด
ครับ เป็นพระ
ทบสี่สิบเอ็ดนี่คือมจรของเรา
พุทธศาสตร์บัณฑิต
อ่าเป็นรุ่น
อ๋
สี่รุ่นสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
ออืมอืม
ครับ
ครับผม
อืม
พอจบสี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ยต่างคนก็ต่างไปบางคนก็ศึกขาลาเพศบางคนก็
เป็นพระต่อ
เป็นพระต่อไปเป็นเจ้าวาดใช่
ศึกษาต่อ อืมอืมอืม
พอพวกเรารวมตัวกันได้ในยุคโซเชียลมีเดียเป็นไลน์ประมาณร้อยกว่าคนนะเวลาเนี้ย
เออเออเออ ครับผม
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราเกิดจากตมเราควรที่ต้องคิดหาทางไหนที่ช่วยเพื่อนได้เพราะไปเยี่ยมเพื่อนก็เป็นเจ้าวาดมั่งเป็นผอ.โรงเรียนมั่งเราก็เลยไปเห็นความลำบากของเด็กที่เขาทำกันอยู่โอกาสที่จะทำแบบนี้มันมันมันไม่ค่อยมีพวกเราก็เลยรวมตัวกันทำตั้งแต่เริ่มต้นมา
อืม ครับ
ค่ะ
ฮะตั้งแต่ปีโอ้โหห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบอะไรเรื่อย
น่าจะประมาณปีหกสิบนะครับครับผม
ฮะประมาณปีหกสิบเนาะ
โอ้ทำมากันแปดปีแล้วที่บอ
ฮะแปด
ใช่
กรวมตัวกันในไลน์
ปีแล้ว
ใช่ครับ
ครับผมแต่ว่ามันก็ได้ทำเป็นแค่กลุ่มของเราซึ่ง
ครับผม
อืม
บางคนบางทีเนี่ยมันมันมันน้อยโอกาสที่พวกเราจะสร้างให้มันเป็นเรื่องใหญ่ๆโตๆ
อืมอืม
ตอนนี้ก็เลยผันตัวเองมาทำให้มันเป็นกองทุน
ครับ
ที่จะเริ่มให้มันใหญ่ขึ้นโดยการอยากจะตั้งเป็นกองทุนเพื่อการศึกษาในสำนักเรียน ก็เลยตั้งเป็นรูปแบบของการเป็นกองทุนของสำนักเรียนในต่างจังหวัดตั้งงบประมาณเอาไว้ว่าภาคอีสานสักสิบทุน
อืม
นะทั้งโรงเรียนอ่าทางภาคเหนือสิบทุนภาค
ภาคเหนือสิบทุนอ่า
อืม
ใต้อีกสิบทุนเพราะว่าทุกคนเนี่ยที่บวชมาแล้วสึกออกมามีทุกภาคฮะ
โอ้
อืม
ฮะ
คำว่าสำนักเรียนหมายถึงว่า
โรงเรียนวัด
อ๋อ โรงเรียนวัด
โรงเรียนวัด
แล้วคืออันนี้จะ
โรงเรียนวัด
ถ้าสำนักเรียนเป็นโรงเรียนวัด
ไปช่วยเฉพาะพระภิกษุสามเณรเท่านั้นไหมคะ หรือว่าทั่วไปก็ด้วย
อ๋อโรงเรียน
ครอบคลุมนะฮะครอบคลุมโรงเรียนด้วยฮะ
ทั่วไป
ทั่วไปด้วยครับ
โรงเรียนก็มีฮะ
แต่ต้องเป็นโรงเรียนวัดถูกไหมคะ
ใช่ไม่
ไม่ไม่
อ่า
ไม่ไม่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ไม่จะเป็น
โรงเรียน
อ๋อไม่จำเป็น
โรงเรียนข้างนอกด้วย
ที่ขาดโอกาสทางการ
ครับ
อ๋อค่ะ
ศึกษา
ครับผม
ที่มีเพื่อนไปเป็นผอ.เบื้องเบื้องต้นก่อน
ค่ะ
ครับ
อ๋อ ก็คือเอาที่เรามี connection แล้ว
ใช่ใช่ครับ
อา
เขากำลังขาดแคลนจริง
อ่าฮะ
ที่เรารู้จัก
ฮะ
ใช่
ว่าเขาขาดแคลนแน่ ๆ ล่ะอาถูกไหมคะ?
ถูกต้องครับ บังเอิญว่าเพื่อนเราเป็นผออยู่ด้วยแล้วก็เลยไม่รู้จะเอาเริ่มจากในใน connection ที่เรามีอยู่ก่อนแล้วกันอย่างที่คุณเป้บอกเมื่อกี้
ๆโอเค ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
แล้วแล้วก็คือเขาขาดจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
เขาขาด
เราเห็นกันอยู่อ่ะ
ใช่ใช่
อา
ใช่ไหมฮะ เคยทำโครงการมาที่ไหนบ้างแล้วฮะ พี่สมปองฮะ
ก็ไปทางภาคเหนือ
อืม
บ้านกกน้อย
โรงเรียนโกงน้อยวิทยา
กงเออ
อืมถ้าเป็นโรงเรียนเลยคือเพื่อนอยู่ที่เป็นผอที่นั่น
แล้วก็
เราก็ไปเยี่ยมเพื่อนก็ไปเห็นก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าคน
โอ้โห เด็กๆอะนะ
ฮะเราก็เลยบอกเอาอย่างนั้นเราจะระดมทุนมอบเป็นทุนการศึกษาหนึ่งทุนทุนละ
ครับ
หนึ่งพัน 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 แล้วก็เลี้ยงข้าวเราเลยขอเป็นแบบอุปการะนะถ้าหากว่าเรามีเรี่ยวมีแรงต่อเราจะมาตั้งทุนที่นี่วัด
กกน้อยใช่ไหมคะ
โรงเรียน
โรงเรียนกกน้อย
โรงเรียนกกน้อย
กกน้อยวิทยา
วิทยาแล้วก็
แล้วอีก
วิทยา
โรงเรียนปางสา
บางสาที่
อืม
ที่เชียงใหม่กับเชียงราย
เป็นชาวเขาเลยนะครับ
ครับ
โอ้โห
บน
อืม
ฮะ
บนเขาเลย
นักเรียนเป็นชาวม้งเลย
เพื่อนก็ไปเป็นผอเหมือนกัน
ใช่อยู่บนเขาเลยครับ
โอ้เพื่อนพี่ไปแต่ละที่เนาะ
ครับ
<chuckles>
<laughs> ไปแบบว่าไปบุกเบิกไปช่วยเหลือทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับผม ส่วนที่วัดนี่ก็หลายวัดฮะเช่นวัดสองพี่น้องที่อยู่สุพรรณเนี่ยซึ่งบวชเรียนที่นั่นจริงๆ
ครับผม
อ๋อ
อืม
จากบุรีรัมย์นะว่าจะสึกเพราะว่าไม่รู้จะไปทางไหนเขาก็ส่งตัวมาที่
อืม
สองพี่น้อง
ค่ะ
หรือวัดหนองกุงที่ขอนแก่น
อืม
ที่น้ำพองน้ำพองขอนแก่น
ฮะ
ครับอ่ะเราพอเห็นภาพรวมแล้วอ่ะอ่ะทีนี้ขอมาที่ตรงนี้เลย
อืม ครับ
เอ่อพี่ก็เลยทำโครงการที่บอกว่าจะตั้งเป็นกองทุน และกองทุนเนี่ยพี่ก็จะไปใช้จ่ายไปช่วยเหลือ
ใช่ครับ
นะฮะทั้งพระทั้งสามเณรโรงเรียนที่อยู่ห่างไกล
ฮะ
พี่ก็เลยทำพระขึ้นมาเมื่อกี้ผมเล่าข่าวไปแล้วในช่วงแรก
ครับผม
ครับ
ก็คือชมรมของพี่นั่นแหละ
อืม
ครับผม
ครับผมขอบคุณฮะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็อ่าทำบุญ
ฮะ
แล้วก็จะมีพระที่เป็นสิริมงคลมอบให้
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ที่จริงเราสร้างครั้งนี้นะเราไม่ได้สร้างเพื่อจะเป็นอะไรที่แบบเป็นวัตถุมงคลที่จะเป็นธุรกิจหรือพุทธพาณิชย์เลยนะ
อ่ะไม่ใช่นะ
เราสร้างเพื่อจะให้เป็นที่ระลึกกับคนที่ร่วมทำบุญกับเรานะฮะ
โอเค ครับผม
โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงของ
สัปดาห์วิสาขบูชาฮะ
วิสาขบูชา สัปดาห์ส่งเสริมวิสาขบูชาเราก็เลยถือโอกาสในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธด้วยนะฮะสัปดาห์หนึ่งจากนี้ไปถ้าหากว่าท่านอยากจะร่วมบุญกับเรานะที่จริงเราทำบุญเนี่ยทั้งปี
เริ่มต้นจากวันนี้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องเรื่องนี้ ฮะเริ่มต้นจากวันนี้เลย
อืม
วันนี้เลยที่วันขณะที่ออกรายการนี้เลยครับ
ถ้าใครอยากทำบุญรับไปเลยฮะ
อืม
เริ่มจากวันนี้เลยถ้าหากท่านไม่สะดวกไปที่วัดไม่ทำไปทำบุญที่วัดหรือว่าไม่ไปร่วมกิจกรรมที่ทางทางหน่วยงานต่างๆจัดขึ้น
เนาะ
ครับ
ท่านสามารถโอนมาทำบุญร่วมกับเราจะหนึ่งบาทสองบาทห้าสิบบาทร้อยบาทแล้วแต่เราเรามอบ พระควัมปติองค์นี้ให้เลย
ครับผม
มูลค่า
เดี๋ยวสิบบาทก็ได้อะ
ได้ครับผม
ได้หมดแล้วตอนเนี้ย
สิบบาทพี่ก็
เราอยาก เฉพาะสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
มอบให้เลยฮะ
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ เฉพาะสัปดาห์
องค์นี้เลยครับผมองค์นี้เลยครับปกตินี่องค์นี้ถ้าก็จะ
ฮะ
ที่ให้บูชาทั่วๆไปก็น่าจะองค์ละเก้าสิบเก้าบาท
ถ้าเป็นที่ระลึก ทำบุญกับเราเก้าสิบเก้าบาทได้องค์นี้
แต่ใช่ฮะ ใช่
นะครับทำบุญกับเราสอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้ชุดนี้เป็น
อือฮึ
โอเค
พระควัมปตินะครับเนื้ออ่าเขาเรียกว่าเนื้อหน้ากากทองหน้ากากเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงขอขอไปอ่ะอ่ะขอ องค์เดียวนั่นคือเก้าสิบเก้าบาท
อ่ะองค์เดียว
เก้าสิบเก้าบาท
ทำบุญเก้าสิบเก้าบาทได้องค์เดียวอ่ะกล้องค่อยๆจับ
ครับ
ครับ
ทีละอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะงงอ่ะนี่นี่นี่เป็นพระอะไรนะฮะ
ครับผม
พระปิดตา
เป็นพระปิดตาพระควัมปติเหมือนเหมือนกันกับทุกองค์เลยเพียงแต่ว่า
โอเคนี่คือเก้าสิบเก้าบาทได้องค์นี้ถ้าเก้าเก้าเก้า
ครับ
ถ้าเก้าเก้าเก้าได้องค์นี้คือพระเป็นหน้ากากทองหน้ากากเงินหน้ากากนาคสาม
อ่าได้ที่นี่
อืม
ชุดอยู่ในองค์เดียวกันนะครับกล้อง
กล้องนี้นี่
ครับ
นี้นะฮะนี่กล้องนี้ครับกล้องนี้นะ
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ อ๋อได้ได้สามองค์
ครับผมเป็นที่ระลึกทันที
โอเคแล้วมันน่าจะจะเหมือนมีทองด้วย
นะ
อันนี้
ชุด
ที่ที่พี่
เป็น
นี้
สมปองพูดอยู่ถือถืออยู่
ฮะ
ครับ
กี่บาทฮะอันนี้บริจาคทำบุญเท่าไหร่ฮะ
หมื่นเก้าพันห้าร้อย
หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย
เป็นพระหุ้มทองในชุดเดียวกันเหมือนกันครับ
นู่นกล้องนู้น
อ่าเป็นพระหุ้มทองในชุดเดียวกัน
อ่า
ได้ถ้าหากว่าทำบุญตั้งแต่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเป็นต้นไปท่านก็จะได้ชุดนี้เป็นที่ระลึก
อ๋อ
นะเป็นพระทั้งสามรูปนี้เป็นที่มาคือหลวงพ่อหลวงปู่ศิลาเคยไปขอยันท่าน นะท่านก็มอบให้แล้วก็ตั้งชื่อว่ารวยล้นฟ้า หลวงอาจารย์ต้อมให้ตั้งชื่อให้ว่าณเก้าเฮงและหลวงปู่ตุ่มตั้งชื่อให้ว่าเป็นรวยนิรันดร์ทั้งสามองค์ในแพ็กเกจ
อืม
ซึ่งซึ่งหลวงพ่อมาปลุกเสกเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมา
เดียวกัน นะครับ
เออแปดพฤษภาคม
ครับผมปลูกเสกใหญ่มากเลยที่วัดเทพสรธรรมาราม
ครับผม ครับผม พิเศษที่หนึ่งครับคุณเป้ครับ
ฮะ
ครับ
คุณโอครับ
ค่ะ
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยครับ
อ่า
ครับผม
ยังไงฮะ
ในเนื่องในสัปดาห์วันวิสาขบูชาโลก
ใช่ครับ
ครับใครก็ตามที่ไม่สะดวกไปทำบุญที่ไหน
ฮะ
โอนโอนมาทำบุญร่วมกับเราเพียงแค่หนึ่งบาท
เท่าไหร่ก็ได้
ห้าบาทสิบบาทเท่าไหร่ก็ได้เราให้เลยมูลค่าเก้าสิบเก้าบาทนี้ให้ฟรีเลยเหมือนให้ฟรีเลยครับผมณวันนี้
โอ้โห อ่ะ
อ๋อ
หนึ่งสัปดาห์นับจากนี้ครับผม
หนึ่งสัปดาห์นับจากนี้
ก็คือสแกนคิว อาร์ Code ทางด้านหน้าจอนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับ
ครับ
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 ผม
อ่ะ
สแกนคิว
สำหรับ
อาร์ Code ทางด้านหน้าจอแล้วก็ส่งที่อยู่ส่งข้อความทิ้งไว้ว่าร่วมทำบุญวันวิสาขบูชาโลกแค่นั้นเองครับเดี๋ยวเราจัดส่งให้เลยครับผม
โอเคเอาฝากแฟนๆรายการ The People Show เรารู้ว่าท่านใจบุญกันเยอะมากที่ดูรายการเราอยู่นะฮะสแกน
ครับผม
คิว อาร์ Code แล้วทักไลน์ไป นะฮะบอกว่าไงนะฮะ
ร่วมทำบุญวันวิสาขบูชาโลก
ร่วมทำบุญวันวิสาขบูชาโลกแล้วหมายถึงทักไปแล้วมันจะมีเด้งมาไหมว่าโอนเข้าบัญชีนี้หรืออะไร
โอนเข้าบัญชีไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ส่งส่งสลิปไปด้วยกันถ้าท่านหลังจากโอนแล้วก็ส่งขออนุญาตส่งสลิปก่อนแล้วกันครับผม
เข้าไปใน คิว อาร์ Code นี้
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
อ่า
ใน ไลน์ แอดเป็น ไลน์ Official
แต่ถ้าไม่รู้ว่าจะโอนไปที่ไหนก็ไลน์นี้ถามที่ไลน์
อ๋อแล้ว Official
ครับ
นี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ครับ
โอเคสุดท้ายฝากหน่อยฮะเวลาหมดแล้วฮะพี่ฮะ
ก็ปัญหาของสังคมไทยยังมีอีกเยอะนะครับโดยเฉพาะปัญหาทางการศึกษาฉะนั้นขอขออนุญาต ทุกๆท่านถ้ามีโอกาสเรามาร่วมแก้ปัญหาทางการศึกษาด้วยกันนะครับเพราะว่าเยาวชนของเราเด็กไทยของเราลูกหลานของเรายัง
อืมอืม
ขาดแคลนทางการศึกษาอีกเยอะครับ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณทั้งสามท่านนะฮะดรวิทย์พี่สมปองแล้วก็พี่แมนณชานนท์จากชมรมพุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่
ฝากเอาไว้ครับ
สี่สิบเอ็ด ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ผมขอบคุณคร
ครับ
สาธุนะ
ครับ
ขอบคุณ
สาธุนะ
ับ
ครับผมสาธุเช่น
ครับ
ขอบคุณ